สวัสดีครับ วันนี้ หน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยผม Chatchai Chatpinyakoop จะมาเสนอ การสรุปสาระสำคัญจากการเสวนาเรื่อง ฝ่าวิกฤตโควิด -19 พลิกฟื้นเศรษฐกิจและสังคมฐานราก ออกแบบอนาคตไทยที่ยั่งยืน ซึ่งนำเสนอโดยดร.วิรไท สันติประภพนะครับ ดร.วิรไท สันติประภพเป็นอดีต ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการมูลนิธิปิดทองหลังพระครับ ปัญหาเชิงโครงสร้าง ของประเทศไทย ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับ เรามีปัญหาที่สำคัญอยู่ด้วยกัน 3 ด้านก็คือ 1. ปัญหาด้านผลิตภาพ 2. ปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำในหลายมิติและการเกิด disruption 3. กฎเกณฑ์ของภาครัฐ ปัญหาด้านผลิตภาพหรือ productivity เกิดเนื่องจากผลิตภาพของประเทศไทยอยู่ในระดับต่ำ และก็เพิ่มขึ้นช้ากว่าประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะในภาคการเกษตรและภาคบริการดั้งเดิม เช่น การท่องเที่ยว นอกจากนี้แรงงานส่วนหนึ่งยังเคลื่อนย้ายออกจากภาคอุตสาหกรรมไปสู่ภาคการท่องเที่ยวและภาคการบริการ แรงงานมีรายได้และผลิตภาพที่ลดลง แม้ว่าอัตราการว่างงานโดยรวมจะอยู่ในระดับต่ำ ประเด็นที่ 2 ปัญหาความเหลื่อมล้ำในหลายมิติและการเกิด disruption ความเหลื่อมล้ำและ disruption ส่งผลกระทบต่อวิธีการทำงาน โดยเฉพาะวิธีการทำงานของแรงงานทั่วไป เช่น มีการใช้กลไกหุ่นยนต์ทำงานแทนแรงงานมากยิ่งขึ้น และปัญหาที่ 3 ก็คือกฎเกณฑ์ของภาครัฐ ภาครัฐมีกฎเกณฑ์และระเบียบการดำเนินงานที่ล้าสมัย ไม่ทันต่อความท้าทายและบริบทในปัจจุบัน เมื่อประเทศไทยเจอโควิดด้วยพื้นฐาน ของปัญหาเหล่านี้ทำให้ เมื่อประเทศไทยถูกกระตุ้นด้วยวิกฤตโควิด ผู้ที่ร่ำรวย กับผู้ที่ยากจนจะประสบปัญหาและ ผ่านพ้นปัญหาไปต่างกันครับ คนที่ร่ำรวยกว่าจะฟื้นตัว ทางเศรษฐกิจในรูปตัว K ภาษาอังกฤษนะครับ คือผู้ที่ร่ำรวยและมีทรัพยากรมากกว่าจะมีโอกาส ที่จะได้ประโยชน์สูงขึ้นจากวิกฤตโควิด -19 ขณะที่คนที่ยากจนกว่าจะเสียเปรียบ แข่งขันได้ยากขึ้นและจะยิ่งยากจนลงไปอีกนะครับ คนวัยทำงานจะมีการตกงานมากยิ่งขึ้นต้องออกจากเมืองใหญ่และเมืองอุตสาหกรรมกลับสู่ชนบทหลายล้านคน และมีแนวโน้มว่าคนเหล่านี้จะไม่สามารถกลับมาทำงานในเมืองใหญ่ได้อีกหลังสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 คลี่คลายลงเนื่องจากอุตสาหกรรมต่างๆมีกำลังการผลิตส่วนเกินอยู่สูง และรูปแบบการทำงานจะเปลี่ยนไปจากเดิมจะมีการใช้หุ่นยนต์และเทคโนโลยีสมัยใหม่มากยิ่งขึ้น โจทย์สำคัญของประเทศไทยก็คือเราจะทำอย่างไรให้คนในวัยทำงานนับล้านคนเหล่านี้สามารถมีอาชีพอยู่ในชนบทได้อย่างยั่งยืน คนวัยทำงานที่กลับบ้านเหล่านี้สามารถสร้างความเข้มแข็งและสร้างการเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจและสังคมชนบทได้ด้วย ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาผลิตภาพต่ำในภาคการเกษตร ช่วยแก้ปัญหาครอบครัวโหว่กลางคือแรงงานวัยทำงานเข้าเมืองที่บ้านจะเหลือแต่เด็กและคนชรา และสังคมชนบทที่อ่อนแอลงเรื่อยๆตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา คนวัยทำงานที่กลับบ้านในรอบนี้ เขาพอเข้าใจเรื่องการใช้เทคโนโลยีในระดับหนึ่ง มีทักษะการทำงานมีทักษะการสื่อสาร มีทักษะการหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาท้องถิ่นได้ คนเหล่านี้จะเป็น Change Agent ที่สำคัญช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงและสร้างความเข้มแข็งให้กับชนบทได้ แนวทางการปฏิบัติงานของข้าราชการในพื้นที่เพื่อฝ่าวิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้ ประเด็นแรกภาครัฐควรให้ความสำคัญกับการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมมากกว่าเพียงการเยียวยาในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่เพียงอย่างเดียวเพื่อรองรับความท้าทายใหม่ๆที่จะมีมากขึ้น 2. ภาครัฐควรเน้นการทำงานในลักษณะจากล่างขึ้นบนให้มากขึ้นมากกว่าการกำหนดสูตรสำเร็จจากส่วนกลางเพราะแต่ละพื้นที่มีปัญหาแตกต่างกันมีบริบทที่แตกต่างกันทั้งบริบทด้านทรัพยากรบุคลากรสภาพพื้นที่และการบริหารจัดการ 3. ภาครัฐควรเน้นการสร้างงานในชนบทไปพร้อมๆกับการพัฒนาทักษะใหม่การ reskill เพื่อตอบโจทย์ของโลกใหม่ หน่วยงานภาครัฐไม่จำเป็นต้องลงมือทำเองทุกอย่างแต่ต้องร่วมมือทำงานกับภาคการศึกษาภาคธุรกิจ ภาคประชาสังคมและชุมชน โดยหน่วยงานภาครัฐควรมีบทบาทเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดความร่วมมืออย่างมีประสิทธิภาพและ ติดตามประเมินผลเพราะว่าหากหน่วยงานภาครัฐเป็นผู้ลงมือทำเองจะไม่สามารถตอบโจทย์ได้อย่างเท่าเทียมกัน อาจไม่เกิดประสิทธิผล เมื่อเทียบกับการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานอื่นที่มีประสบการณ์ความชำนาญเฉพาะด้านสูงกว่าภาครัฐ หลักการทำงานที่สำคัญของมูลนิธิปิดทองหลังพระก็คือ มูลนิธิเข้าไปเติมเต็มช่องว่างในการประสานงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐต่างๆและระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับชุมชน หลักการทำงานสำคัญคือเช่น ยกตัวอย่างว่าในปัญหาการซ่อมแซมแหล่งน้ำขนาดเล็กของมูลนิธิให้ชาวบ้านแสดงความต้องการ ที่จะร่วมกันซ่อมแซมแหล่งน้ำเหล่านี้ด้วยการอาสาร่วมแรงกัน ไม่มีการจ้างผู้รับเหมามาดำเนินโครงการ การอาสาลงแรงนี้เป็นวิธีหนึ่งที่จะแสดงว่าโครงการเป็นของชาวบ้านที่เขาเห็นว่ามีประโยชน์อย่างแท้จริง มาจากความต้องการของชุมชนจากล่างขึ้นบน โดยได้รับการสนับสนุนองค์ความรู้วัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซม และประสานงานหน่วยงานภาครัฐที่เป็นผู้ดูแลแหล่งน้ำเหล่านี้เพื่อให้ชาวบ้านเข้าซ่อมแซมเองได้ เนื่องจากโลกในอนาคตจะมีลักษณะผันผวนไม่แน่นอนซับซ้อนคลุมเครือหรือที่เรียกตัวย่อว่า VUCA VUCA หน่วยงานภาครัฐจึงต้องทำงานในลักษณะจากล่างขึ้นบนมากขึ้น Decentralized มากขึ้นและต้องทบทวนการแบ่งบทบาทระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นให้สอดคล้องกับความท้าทายในอนาคต 3 คำถามสำคัญสำหรับหน่วยงานภาครัฐที่ควรพิจารณาก่อนริเริ่มโครงการใดๆ 1. โครงการต่างๆที่จะทำมีผลช่วยปรับโครงสร้างและสร้างความยั่งยืนในระยะยาวหรือไม่ และจะตอบโจทย์ความท้าทายในอนาคตได้อย่างไร 2. หน่วยงานภาครัฐจำเป็นต้องเป็นคนลงมือทำในโครงการเหล่านี้เองหรือไม่ หรือควรมีบทบาทเป็นผู้สนับสนุนให้เอกชน ประชาสังคม ชุมชน ท้องถิ่นที่เก่งกว่าและมีความชำนาญเฉพาะด้านมากกว่าเป็นผู้ลงมือทำ 3. โครงการต่างๆใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีดิจิทัล เป็นกลไกในการดำเนินการหลักหรือไม่ ทุกเรื่องที่ภาครัฐคิดจะทำ ควรให้ความสำคัญกับการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลก่อนเสมอ ก็เนื้อหาสาระสำคัญของการเสวนาครั้งนี้ ได้สรุปผมได้สรุปไว้ตามนี้นะครับ แหล่งที่มาของข้อมูลเพื่ออ่านบทความฉบับนี้ในบทความเต็มนะครับ search ได้จากเว็บไซต์ของสำนักข่าวอิสราตามนี้นะครับ แล้วก็บทความนี้ชื่อเต็มๆก็คือฝ่าวิกฤตโควิด -19 พลิกฟื้นเศรษฐกิจและสังคมรากฐานราก ออกแบบอนาคตไทยที่ยั่งยืนซึ่งจัดโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับ จัดไปเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2564 ก็หวังว่าทุกๆท่านคงได้ประโยชน์จากการสรุปบทความ เรื่องนี้นะครับขอบคุณครับ